โกโก้ใส่ครีมชีสราดซอสสตรอเบอรี่
มาอีกแล้วโพธารามจังหวัดอะไรนะตัวเอง
ราชบุรีค่ะ
อ่าตัวเองได้ kiosk หมายเลขอะไร
สองศูนย์ห้าค่ะอยู่ที่โพธารามค่ะ
จังหวัดราชบุรีนะ
ใช่
อ่าร้านเราอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงท่าชุมพลนะคะซอยวังมะนาวค่ะบ้านนนทพัฒน์หมูสดนะคะหมู่ที่แปดค่ะ
สังเกตก็คือร้านเป็นซุ้มกาแฟชาไม้เลยนะคะหมายเลขสองร้อยห้าของเราแล้วก็รู้สึกว่าจะมีตัวแทนจำหน่ายด้วยเนาะตัวเองอยู่ที่ไหนบ้างตัวแทนจำหน่ายของเรา
ใช่ค่ะ อยู่ที่บ้านโป่งนะคะเขาดินและบางแพค่ะ
บ้านโป่งราชบุรีก็มีเขาดินก็มีบ้านแพก็มีแก้วนี้จะเป็นโกโก้ใส่ครีมชีสราดซอสสตรอเบอรี่แต่ความจริงแล้วเราต้องต้องไรสตรอเบอรี่สักแก้วด้วย <laughs> วันนี้มาเอาน้ำกี่ถุง
สองพันถุงค่ะ
โอ้เยอะมากสองพันถุงกับแก้วฝาดอกครบชุดนี่ สองพันถุงตอนแรกก็สั่งจากลังโฟมเนาะแต่วันนี้วิ่งมาเอาเองเลย
ใช่ค่ะ
อ่านี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วซอสสตรอเบอรี่ได้เลยแบบเยิ้มๆฉ่ำๆ
แวะมาเที่ยวมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะสาขาราชบุรีค่ะอยู่ที่โพธารามนะคะ
อ่าไปเก็บภาพบรรยากาศตอนขึ้นออเดอร์กันค่ะทุกคนไป
ฝากชาไหมสาขาที่สองศูนย์ห้าอยู่ที่โพธารามนะคะผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมได้นะคะพี่ๆ